ถูกต้องค่ะ10 วิสุดท้ายค่ะ
ว้าย
60 วิ60 วิสุดท้ายต่อค่ะต่อค่ะ
อ๋อตกใจ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
ผม
อันนี้เรียกว่าอะไร
ทรงผม หัว
บอกพี่ส้มเลยค่ะ นี่ค่ะ หัวอะไรคะหัวอะไรคะ
หัว
หัวอะไรคะ
หั
หัวหน้าหัว
วและ
ศีรษะหัวและหน้า
หัวใจ
หัวและหน้าหัว หัว
หัวหน้า
และอะไรต่อคะ ทีมหัวหน้าทีมคือ
หัวหน้าทีมคือบอสไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ทีมอีกอย่างหนึ่ง
ทีมกลุ่ม หัวหน้ากลุ่ม
หัวหน้ากลุ่มเป็นยังไงคะหัวหน้ากลุ่ม
หัว อะไรอ่ะ หัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าแก๊งถูกต้องค่ะ
น้องสาวแจ็คกี้ เอมี่
อุ้ยเก่งมาก ชื่อเพลงแจ็คกี้
โอ้
10 9 8
Sunshine สร้อยคอ
7 6 5 4 3
ทรงผม absolutely shine
2หมดเวลา
โห
เฉือนกันไปนิดเดียวเพราะทีมนี้ได้ไป16คะแน
โอ้ย
นขอบคุณนะคะ
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ใครได้เยอะกว่า
แจ็คกี้
เจกี้ได้18เหรอ
ได้ 18โอ
ใช่แจ็คกี้ชนะ
เย
เคโอเคนะคะสามท่านนี้นะคะดีใจด้วยที่เป็นผู้ชนะนะคะให้อะไรไหมคะ
้
ไม่ได้มีถูกไหมคะโอเค
ผู้ชนะ
เอ๊ะ ได้ชนะไง
อ่าได้ชนะ
ได้ชนะได้มาเล่นเกมด้วยพี่แจ็คกี้อยากบอกอะไรกับพี่ส้มบ้างครับสำหรับการ